อ้าว
อ้าว
พี่ขุนวิชัย
คุณวิชัย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
พี่ขุนวิชัย
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
พี่ขุนวิชัย
เอ้า อ้าวพี่
เอาเลยหนักเลย
ทำไมทำกันอย่างนี้เนี่ย
หาอะไร
แหมกระพี่กระเชื้อมันก็ไม่เว้นนะคนนี้
ของน้อง น้องอยู่นี่
เอาน้องพี่เหรอ
มันลืมไปว่าคน
โอ้โห
โอ้ย
เขาเขากอดแฟน
ลืมไปเหรอว่าคนบ้านเดียวกันนะฮะ
โอ้คนบ้านเดียวกันเคียงง่าย
อย่าก่อนเดี๋ยวจมูกทิ่มหน้า
เอ้ามีนี่แฟนเจ้าเหรอ
แฟนผมพี่
โอ้พี่จำไม่ได้พี่ไปตั้งนานไม่รู้ว่านึกว่าน้องคนนี้
ไม่ใช่พี่
โอ้โห
คนนี้เมีย
เมีย
เมีย
พูดจาน่าเกลียด
นี่มีกันหมดเลยแค่สามคนน่ะ
เมียหมดเลย
ครับพี่
เฮ้ยพี่ขุนวิชัย
หมดแล้ว
พี่ไปทำศึกเอ็งมีเมียหมดเลย
มีเมียกันหมดแล้ว
โอ้ยมึงบอกพี่ทีที่พี่ไม่น่าไปใช่ไหม
น่าจะไปตายในทัพแกกลับมายังไงเนี่ยพี่
เดี๋ยวก่อนตอนนี้นะพี่หนีร้อนมาเพิ่งเย็นตอนนี้นะพี่เนี่ยถูกพญาผานองไล่ตามตัวพี่มา
พญาผานอง
ตอนนี้องค์กษัตริย์ศรีวิชัยเป็นยังไงบ้าง
องค์จอมกษัตริย์ศรีวิชัย ได้เป่าประกาศไว้ทั่วเมืองว่าพี่ขุนวิชัยเป็นกบฏแผ่นดินถ้าพี่ขึ้นเฝ้าพี่ก็ต้องตายนะพี่
กบฏ
เป็นความจริงนะพี่
เป็นกบฏมันหมายความว่ายังไงล่ะ
ก็เท่ากับว่าพี่ขุนวิชัยหายไปในสนามรบพงท่านก็คิดว่าพี่ขุนวิชัยมีใจเอียงเข้าร่วมด้วยกับนครธมสิพี่
มันไม่เป็นความจริงเอาอย่างนี้พวกเจ้าทั้งหมดรอพี่อยู่ที่นี่พี่จะรีบไปขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์ศรีวิชัยก่อน
พี่จะรีบไป
ไม่ได้นะพี่
พี่มีความจริง
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ชัย
ไปก่อนนะ
อย่าไปนะพี่
ไปก่อนพี่
อย่าไปนะพี่
อยู่บ้านนะอยู่บ้านนะตัวเอง
รีบไปนะพี่เชษ
พี่ก็รอพี่อยู่ที่นี่
กลับมา
รีบกลับมา
รีบไปนะโชคดีนะ
พี่ชัยกลับมาก่อน ติดตามรับชมการการแสดงต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ